อันเช่โคตรเท่ขับเฮลิคอปเตอร์มาสนามซ้อมที่มิลาน อเล็กซานเดอร์ pato อดีตกองหน้าของสโมสรเอซีมิลานในศึกกัลโช่เซเรียอา italy ได้กล่าวถึงกุนซือเป็นที่รักของเขา อย่างคาร์โล อันเชลอตติ ซึ่งปัจจุบันได้เข้ามาเป็นกุนซือของทีมชาติ brazil แล้วเป็นที่เรียบร้อย โดย pato เปิดเผยว่าอันเชลอตตินั้นเป็นกุนซือที่เท่มากๆ แถมยังมาสนามซ้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์และเดินลงมาอย่างกับพระเอกอย่างเจมส์บอนด์คาร์โล อันเชลอตตินั้นเขาเป็นเหมือนพ่อของผม เขายังตั้งชื่อหมาของเขาว่า pato เลย คุณเห็นรูปเขาในขบวนแห่ที่ madrid หรือเปล่าล่ะที่เขาสวมแว่นกันแดดกับคาบซิก้าน่ะ คุณรู้ปะว่าที่เอซีมิลานเขาลงไปสนามซ้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะ เขาอาศัยอยู่ในปาร์มาและภรรยาของเขารู้วิธีขับเฮลิคอปเตอร์ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ เขาแม่งเดินลงมาอย่างกับสายลับเจมส์บอนด์ถ้ามีใครที่ใช้ชีวิตอย่างมีสไตล์ คนคนนั้นก็คือคาร์โล อันเชลอตตินั่นแหละ ผมเรียนรู้มากมายจากตำนานในทีมเอซีมิลานเหล่านั้น ผมได้นั่งถัดจาก ronaldinho ในห้องแต่งตัวด้วยละหลังจากการฝึกซ้อมเสร็จนะ อันเชลอตติจะบอกให้คลาเรนซ์ เซดอฟและอันเดรีย เปียโลให้วางบอลยาวให้กับผม เพื่อที่ผมจะได้รู้ว่าต้องวิ่งไปตรงจุดไหน ปีโลบอกผมว่านายก็แค่วิ่งไป เดี๋ยวบอลก็ไปหาเองแหละ แล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ผมนี่ไม่อยากจะเชื่อเลย